สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่างจากหลายๆท่านจากหลายๆแอดนะครับ อี พี ที่แปด ของงวดวันเสาร์ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า สลากรัฐบาล แอล หก เอ็น สาม มารับชมหน้าแรกกัน หน้าแรกเป็นเด่นแต้มรวมหลักสิบหน่วยล่าง หรือว่าเด่นแต้มล่าง ให้แต้มเด่นมาเจ็ดตัวของแอดนาคิโน ดูในสองงวดที่ผ่านมา สามารถเข้าแต้มล่างได้ทั้งสองงวดติด ในงวดล่าสุดสลากรัฐบาลออกหนึ่งหกเท่ากับแต้มเจ็ด ก็เข้าไปที่แต้มเจ็ดนะครับ ให้เข้าแต้มเจ็ดสองงวด สำหรับวันนี้แอดนาคิโนให้เด่นแต้มล่าง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดหก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดหก เด่นแต้มล่าง ฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ จากนั้นมาดูการจับชนเด่นแต้มล่างจากสองแอดด้วยกันนะครับ ก็จะมีของแอดนาคิโน และของแอดเจฝนคนโคราช ในงวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนแต้มล่างหลุดไปนะครับ ของแอดนาคิโนเข้านะครับ แต่ว่าของแอดเจฝนหลุดไป แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังเข้าแต้มล่างมาแล้วทั้งหมดหกงวดนะครับ ขออภัยนะครับ เข้าแต้มล่างมาแล้วทั้งหมดห้างวด และหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ จากหกงวดด้วยกัน สำหรับในงวดนี้ให้เด่นแต้มล่างที่ชนกันก็คือแต้ม ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด จากนั้นมาดูเลขเด่นหลักร้อยบนกันนะครับ มาในหลักร้อยบนเท่านั้น ให้มาเจ็ดตัวด้วยกันของแอดรุจีเลข ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าหลักร้อยที่เลขเจ็ดนะครับ เอ็น สาม ออกเจ็ดศูนย์หก แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังเข้าหลักร้อยบนมาแล้วยี่สิบสี่งวด หลุดไปหนึ่งงวด จากยี่สิบห้างวด สำหรับในงวดนี้แอดรุจีเลขให้เลขเด่นหลักร้อยบนเจ็ดตัวนะครับ จากนั้นมาดูเลขบังเอิญกันนะครับ ในสองตัวมาหนึ่งตัว สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลขหกนะครับ ให้เข้าบนทั้งล่าง ถ้าดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง เข้ามาแล้วทั้งหมดหกงวดติดด้วยกัน บางงวดก็เข้าบน บางงวดก็เข้าล่าง สำหรับในงวดนี้เลขบังเอิญมาหนึ่งตัว ให้เลขเด่นสี่กับหก สี่กับหกนะครับ ถ้าเราเอาเลขเด่นทั้งสองตัวมาจับชุดก็จะได้ตามภาพนะครับ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด เป็นต้น จากนั้นมาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนกันนะครับ แล้วก็เลขเด่นหลักสิบหน่วยล่าง ให้เลขเด่นบนล่างมาสามตัวของแอดบ้านนี้มีรักนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ห้าหกเจ็ดเด่นนะครับ ก็ให้เข้าบนล่างนะครับ ให้เข้าบนล่างที่เลขหกนะครับ ให้เข้าที่เลขหก สำหรับในงวดนี้แอดบ้านนี้มีรักให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนล่างสามตัวก็คือ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด นะครับ จากนั้นมาดูเลขติดบนกัน เป็นเลขมาในสามตัวบน เป็นสูตรของรวงข้าวบ้านนี้มีรัก ให้เลขเด่นสูตรนี้มาสามตัว ดูในสามงวดที่ผ่านมาสามารถเข้าบนได้สามงวดติดนะครับ ในงวดล่าสุดให้เข้าสองตัว ให้เข้าที่เลขหกและเลขเจ็ด สลาก เอ็น สาม ออกเจ็ดศูนย์หก สำหรับในงวดนี้เลขเด่นบนสูตรรวงข้าวบ้านนี้มีรัก ให้เลขเด่นสามตัวก็คือ สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า นะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนกัน สูตรนี้ให้มาห้าตัว เป็นสูตรน้องของแอดบ้านนี้มีรัก ดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถเข้าหลักสิบหน่วยบนได้สองงวด หลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ ให้หลุดไปไม่เข้าที่หลักสิบหน่วยบน สำหรับในงวดนี้ บ้านนี้มีรัก ให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนห้าตัว มีเลขเด่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาในสองตัวบน จากนั้นมาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนอีกหนึ่งสูตร เป็นสูตรที่สอง เป็นสูตรพี่ของแอดบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม ดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถเข้าหลักสิบหน่วยบนได้สองงวด หลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ หลุดเหมือนสูตรน้อง สำหรับในงวดนี้สูตรพี่ให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยบนห้าตัว มีเลขเด่น แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เด่นสิบหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนอีกหนึ่งสูตร ของแอดบ้านนี้มีรัก ซึ่งสูตรนี้จะให้เลขเด่นมาเพียงสี่ตัวนะครับ ดูในสองงวดที่ผ่านมา เข้าสิบหน่วยบนได้หนึ่งงวดนะครับ ให้เข้าไปที่เลขเก้า งวดที่ออกแปดเก้าห้า แต่ว่าในงวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับ ไม่เข้าทั้งสี่ตัวสำหรับวันนี้เด่นสิบหน่วยบนสี่ตัวของบ้านนี้มีรักก็คือ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง มาได้ทั้งสิบบนและหลักหน่วยบน สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง อี พี ที่แปด มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ช่วยคลิกคำว่า Super Thanks ให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ